เคยสงสัยไหมครับว่าบางคนมีความสามารถในการหาเงินที่เก่งมาก แต่กลับผลาญเงินที่ตัวเองหามาได้จนหมดไม่เหลือเลย บางคนก็มีความสามารถในการเก็บเงินที่เก่งมาก แต่กลับไม่เก่งด้านการหาเงิน ไม่เก่งด้านการลงทุน บางคนก็มีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมาย แต่กลับไม่เคยคว้าโอกาสนั้นไว้ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว มันเป็นที่อะไร ทุกอย่างมีเหตุมีผลของมันครับ ทีฮาร์ฟเอเคอร์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ได้กล่าวไว้ว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นตัวลิขิตความสำเร็จด้านการเงินของคุณก็คือ วิธีคิดของคุณเอง นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีวิธีคิดที่ผิด ชีวิตด้านการเงินของคุณก็จะผิดตามไปด้วย ถ้าคุณมีวิธีคิดที่ถูก ชีวิตด้านการเงินของคุณก็จะถูกตามไปด้วยนั่นเองครับ หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือคิดแบบไหนได้แบบนั้น ซึ่งตรงตามหลักพุทธศาสตร์เลยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าทำยังไงได้อย่างนั้น ทุกคนว่าจริงไหมครับ สามารถแชร์ประสบการณ์ด้านการเงินลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อี พี ต่อไป หรือถ้าใครนะครับต้องการอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนใคร สามารถเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับ